ต้มน้ำซุปอัน ไว้เฮ็ดกระเพาะปลา เคี่ยวจน หอมน้ำซุป
แต่ว่าต้ม พอต้มมันก็จะ ไม่ขุ่นแล้ว
อืม
เพราะว่ามันหมดแล้ว มันก็จะใสของมันนี่นะมันเดือดมันก็จะใสแล้วมันไม่ขุ่น
อืม ตักไอ้ตัวมันทิ้ง
ทิ้งง่าย
อืม กว่าจะได้กิน ไอ้ กระเพาะปลานึกชื่อบ่ออกเขาก็ได้ ใส่เตาถ่านเด้อ
ใช่เราทาน
อืม ถ่านหมดไปอันเครื่องสอบแล้วบ่ได้
ไม่ได้ที่เลยเรื่องอะไร
แล้ว
สอนที่ตามทางถึงการเปิดร้านของตาม
อืม ถ่านนั่นแดงดีดี นะ ถ่านแดงดีมาก
แต่น้ำถึงมากเลยพี่ตั้ม
อืม มันจะหลุด
มะนาวใส่ไปเกลืออย่างเดียวนะ
กลัวสิอั่น กลัวสิได้กินบ่บ่ได้ง่ายเด้อกระเพาะปลานี่ นะ
สามเกลอ ตักน้ำซุปใส่สามเกลอแล้วก็คนคนคน
ตักน้ำซุปใส่สามเกลอท้ายละ
อ่ะพี่เจ้าพูดสิ
เอาแล้วก็คนคนคน
อ่ะ
แล้วก็จั่งใดล่ะบัดนี้
อืม แล้วเราค่อยเทลงหม้อให้พริกไทยมันละลายก่อนเพราะงั้นถ้าเราเอาลงไปปุ๊บว่าเดี๋ยวพริกไทยมันจะไม่
อืม อืม
ไม่ละลาย
อืม นี่คือการทำกระเพาะปลานะจ๊ะ เชฟจากเยาวราชมาเอง ข้อยเฮ็ดบ่เป็นดอก
เห็นไหมหอมไหม
ข้อยมาถ่ายซื่อๆ
นี่พอได้อย่างนี้ปุ๊บจะ อ่ะ
อืม นะ อืมก็เทลงหอมหอมพี่น้องเอ๋ย
อืม
จบแล้วแม่นบ่นี่
ใช่
บักกะลอต้มว่าติ
ใช่
อืม น้ำเฟียส
เราเลือกได้ยังไง
เนี่ยพี่เดี๋ยวจะใส่
อันนี้ใส่อันกระเพาะปลาแล้ว ฉีกไก่มาใส่แล้ว ฉีกอกไก่ กับโครงไก่
ให้พี่รอบ ชิมก่อน
ใส่ได้หลายอย่างเฮ็ดกินเอง
อ่ะพี่จะใส่เลือด
ใส่เลือดพร้อม
เลือดของพระเราใส่ไปแล้วใช่ไหม
ยัง
เอาคือว่ามื้ออื่นยังสิตัดคือจัง
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ แช่ตู้เย็นไว้อยู่ ก้อนครึ่งค่อยใส่
แช่แล้วบ่
ยังมันร้อนเอกวางไว้หน้าตู้เย็นนะมันมีเก้าอี้อ่ะ
หมายถึงเลือดอะนะ
ใช่ ตามมาใส่อะไรนะ
พอดีนะนัวพอดีนะ
ใส่แป้งแล้วจ้ะ
ยังเนี่ย เลยจะไปผสมแป้งนี่ เดี๋ยวนี่ สีมันไม่ได้ มันขาวเกิน
อันนั้นเขาเอิ้นหยัง
ซีอิ๊วหวาน
ซอสอ๋อซีอิ๊วหวาน
เฟียบแล้ว
อืมหอม
อันนี้คือเอาไว้ใช่ไหม
อันนั้นเดี๋ยวจะผัดผัดแห้งอะพี่ ของพระเอกใส่ไปในหม้อแล้วพี่มะพรุ่งนี้พี่มะอุ่นนั่นนะ
หอมคัก